ตีบอกให้หอมขายครีมก่อน5 นาที
พูดดังไม่ได้สวยอุ้ยขายครีมเหรอได้สิครีม
ให้ ขายครีม 5 นาที
ครีมกระแสเมื่อวานคือดีมากค่ะหลังจากจบแฉไม่เกิน24ชั่วโมงเอายังอ่ะ
เริ่มเลยเหรอ
เอาเลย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 อ่ะเป็นไงครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้หอมเป็นไงฮะ
นี่ให้ขายครีมด้วย
ที่เพิ่ง launch ออกมา
เซอร์ไพรส์มากค่ะคือเก็บตังค์มาปีนึงเพื่อออกแฉ
เออ
เพราะว่าขายมาปีนึงแล้วมันต้องได้แหละอะ ขอแค่ค่ารายการคืนก็พอแล้ว แล้วก็ยังไม่ถึง24ชั่วโมงได้ค่ารายการคืนแล้วสักพักมันเริ่มเห็นยอดเงินล้านล้านค่ะ
ลูกอม
อุ้ยเป็นล้านล้านเลยอะแบบ
ยังอมมึงอมอยู่ มองกลางค่ะ
ดีใจมากคืนนี้ดีใจมากแล้วนะคะแต่ว่าหน้ามันไม่ขยับค่ะ แต่หอมดีใจมาก แต่คนอื่นเขาบางคนก็ได้กันเป็น10ล้านนะคะแต่เราอะรู้สึกว่าเราเป็นบริษัทเล็กๆเราขายของไม่ได้แพงมากพอมันได้แบบวู้วู้ล้านล้านล้านเราก็แบบดีใจค่ะ
คุ้มไหมคุ้มไหมกับการลงทุน
ก็ คุ้มค่ะคุ้มมากที่เก็บตังค์มา1ปีค่ะ
อ่ะแล้วคราวนี้ไปออกเมื่อวานเราตั้งเป้ากี่ล้านพอครั้งที่แล้วได้5 ล้าน
ออกเมื่อวานเนี้ยมีความเครียดสูงมากค่ะเพราะว่า
พอได้เจอใคร เราเล่นขายครีมก่อนขาย
ด้วย
อ่ะใครคิดอ่ะ
ครีมก่อน
เครียดด้วยเพราะว่าก่อนที่จะเข้ารายการอ่ะ พนักงานอ่ะ leave group ไปเลย
อ๋อลาออกที่ได้5,000 นะนะ
ไม่ คือพนักงานใหม่ที่มาทำ15วันอ่ะเขาไม่ได้ลาออกอะไรกับเราแต่ว่าพอเขาได้เงินเดือนเขาก็ leave group ออกไปเลยแล้วก็คือคืนนี้เราจะต้องจัดแฉค่ะเราจะต้องไปขายที่แฉมันจะต้องแบบใช้ทีมงานเยอะมากเราก็ไม่สบายใจหน้าเราก็กังวลค่ะแต่ว่า
น่าเรากังวลด้วย
น่ากังวลเรื่องครีมกับพนักงานค่ะใช่
ยังไม่ถึงเรื่องเลย
มันหลายๆเรื่องที่กังวลไปหมดเลยแล้วก็เครียดแล้วก็แต่พอรายการจบ แค่รายการจบปุ๊บเนี่ยก็ได้เงินค่ารายการคืนค่ะ
ก็คือยิ้มหน้าบานเลยสำหรับคุณต้นหอม
บานไปหมดทั้งบนและล่างบาน อะไรบานได้บานหมด
แสดงว่าสิ่งที่หมอดูบอกว่าเมื่อวานมันคือวันปังมาก
ใช่โอ้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคือ timing เขาดีมากเพราะว่า พอออกแฉ2รอบติดใช่ไหมคะกระแสมันก็ดีมากแล้วก็เช้านี้ยังมาเจอพี่ๆสื่ออีกอะค่ะก็ตอกย้ำความสำเร็จเข้าไปอีกขอบคุณ
อ๋อ
ไม่
มาก
แต่ดีใจใช่ไหม
งั้น ถามเลยถามแล้วก็แขก
ดีใจอันนี้ไม่ได้ตัดออกตัดออกจะสาบแช่ง
เออ
ไม่
หมอดูมีความสาบแช่งได้
ไม่ใช่ไม่ได้ตัดออกแต่ว่าไม่ได้อัดอันนี้ใช่ใช่
ไม่ได้อัด ตีแม่ตีสาบแช่งทำหุ่นจิ้
อ่า
ไม่เอา
มเลย
อ่ะเราเริ่มเลยแขกรับเชิญที่ไปกับเรา
อ่ะถาม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ทำไมเราถึงเลือกพลน
หมอดูบอกว่าร่วมงานกับแฟนเก่าปีนี้จะดี ซึ่งปีที่แล้วอ่ะมัน
เราก็ร่วมกันบ่อยเยอะนะปีที่แล้วอ่ะ
เฮ้ยใช่เนาะไปนงไปนู่นด้วยกัน
ปีที่แล้วก็มีคลิปไวรัลใช่ไหมคะนั่งเครื่องบินข้างแฟนเก่าอันนั้นก็10ล้านวิวแล้วหมอดูก็บอกว่าได้กับแฟนเก่าเนี่ยหมายความว่า
ไม่
ได้ร่วมงาน
ได้
ได้เอา benefit อ่ะได้ผลกำไรที่ดีอ่ะถ้ากับร่วมงานกับแฟนเก่านี่ดีเลย
ออกมาส่งเสริมเรา
ส่งเสริมดวง
แล้วเราไปติดต่อเขายังไงอ่ะเพราะว่าเราบล็อกเขาไม่ใช่หรอ
อ่ะขั้นตอนการติด
ต่างคนต่างบล็อกค่ะ
เออ
เราติดต่อคุณแท็คภรัณยูไปยังไงบ้าง
ให้เลขาติดต่อไปกับทางผู้จัดการค่ะ
จริงๆเวลาเราติดต่อแขกรับเชิญไปเราต้องส่งคลิปให้เขา test ไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือว่า
เราบอกว่าไม่ต้องขายครีมเรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ครีมใดๆอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเขารีวิวครีมก็คงมองไม่เห็นผิวเขาอยู่ดีเราก็บอกแค่นั่งเฉยๆไม่ต้องเดินออก
แต่เมื่อวานหลายคนบอกว่าไม่เป็นตัวเรามือสั่นใจสั่นหน้าเรานิ่งแบบว่า
แค่นั้นก็ได้ เครียดค่ะคือคนไม่เคยเจอกัน10 ปีอะหอมไม่ได้เลิกกันดีไงคะเราเลิกกันแบบว่า เหมือนใครเอาหมาพิษบู2 ตัวอยู่ในถังอะแล้ว1 2 3เปิดมาแล้วเรากัดกันอะ
คือมันไม่ดีเลย
มันไม่ดีเลยในสมัยอดีตเนาะแล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่แบบเฮ้ยเราเจอกันแล้วเราจะแบบคุยกันได้เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเข้ารายการมีคุยอะไรกันก่อนไหมหอม
ไม่ได้เจอค่ะ
ไม่เจอเลยเปิดตัวในรายการ
อ้าวในรายการที่สดๆเหรอ
ไม่ได้เจอบนเวทีคือการเจอกันครั้งแรกจริงหอมนั่งแล้วเขาเดินลงบันไดตอนเปิดตัวค่ะ
เลยเหรอ
ก็นึกว่ามีการแบบเตรียมตัวก่อน
ไม่มีค่ะดีลงานผ่านผู้จัดการเขาตลอดค่ะ
แล้วทำไมถึงเราจึงแบบอยากเลือกเขาอะไรเงี้ยทั้งที่เราแบบไม่ได้คุยกันมานานหรืออะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรที่อยากจะเคลียร์กัน
ก็คือหอมอะรู้จักนิสัยเขาอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เรารู้ว่าไอ้วันที่เราทะเลาะกันอะตีกันอะตีจนตับแล้วนิสัยเราเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเราโกรธง่ายหายเร็วหอมว่าเขาอะเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะไม่ได้จดจำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถเปิดใจพูดคุยกับคนนี้ได้มากที่สุด รู้สึกว่าสบายใจที่จะร่วมงานกัน
ตอนติดต่อไปเขาไม่ได้ถามกลับมาเลยว่าทำไมชวนท็อปมาอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ค่ะเพราะเราไม่ได้คุยเป็นเลขาเราติดต่อกับผู้จัดการ
อ๋อเลยค่ะ
แล้วเราก็เจอกันบนเวที
แล้วพอได้คุย
แต่มันมีซีนหนึ่งที่เราต้องร้องไห้ที่เรารู้สึกว่าเราอยากขอโทษเขาในสิ่งที่เรายังไม่เคยพูด
ค่ะ จริงๆอะหอมเป็นคนเขียนสคริปต์รันเองว่าจะอะไรบ้างนะคะแต่ตอนนั้นอะสมองมัน พอมาปุ๊บมันลืมไปหมดเลยค่ะว่าอะไรเรียงร้อยอะไรยังไงแล้วก็ จริงๆแล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้วแต่ว่า เรากะว่าพิธีกรจะถามเราก่อนให้เราพูดเราก็จะไม่ร้องหรอกแต่บังเอิญคุณมดดำเนี่ย เขาดันเอาสคริปต์นี้ขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็ ถามไปทางแท็กก่อนแล้วแท็กพูดอะแล้วเราแบบเขาพูดดีจังเลยอะมันทัดใจอะเราเป็นคนที่แบบขี้ซึ้งง่ายอะมันก็เลยเหมือนพอเขาพูดอะมันบิ้วเรา ก็เลยพอถึงตาที่เราพูดอะมันก็เลย นิดนึงแต่บอกตัวเองว่าอย่าร้องนะมันอายเขานะมันการร้องไห้ ต่อหน้าสื่ออะไรแบบนี้มันพอเถอะอะไรเงี้ยแต่มันกั้นสุดๆแล้วค่ะจริงๆคือ
ไปไม่ไหว
แล้วมันก็บวกกับเรื่องที่พนักงานลาออกโดยที่ไม่บอกเราด้วยมันสร้างความเสียใจกับเราอะค่ะ
ก็เลยรวมกันไปใน moment นั้น
ค่ะแล้วก็เสียดายเงินที่เพิ่งให้พนักงานไป
แล้วพี่หอม
มันหลายอารมณ์ค่ะ
แต่มันก็มีท่อนหนึ่งที่แท็กตอบออกมาแล้วแท็กก็เหมือนเสียงสะอื้นไปด้วย
ไม่ทราบเลยค่ะสมองคือหูดับไปตอนนั้น
แล้วพี่หอมเนี่ยพอได้ไปออกรายการเงี้ยได้คุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างแบบมันมีอะไรที่เรายังติดค้างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้เคลียร์กันตรงนั้นจบไหมพี่
คือหอมว่าการมาเจอกันมันสบายใจขึ้นค่ะเพราะแต่ก่อนเราจะร่วมงานกันอย่างเงี้ยพอมีรายชื่อเห็นรายชื่อกันเราก็จะเลี่ยงกันแล้ว
เออ
เล่นละครเรื่องนี้เหรออ๋อมีเล่นเหรอก็งั้นไม่รับดีกว่าหรืออะไรเงี้ยมันเลี่ยงกัน
เลี่ยงมาโดยตลอด
แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยมันก็จะระแวงว่าเราต้องอัดเสร็จก่อนนะก่อนเขามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้หอมว่ามันก็สบายๆเหมือนปลดล็อกแล้วมันโล่งทุกอย่างไม่มีอะไรติดค้างใคร ไม่ต้องติดค้างกันเราเจอหน้าเราก็สามารถทักทายกันได้ดี แล้วก็วันนั้นก็คือภรรยาเขาก็มาด้วย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราทั้ง3คนนะคะ
แสดงว่าวันนี้เราก็เลิกฟังเพลงเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้คือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แล้ว
เป็นเพื่อนได้กับแฟนเก่าได้
ทุกคนหรือเปล่า
ทุกคนเลยไหม
ข้ามคำถามนี้ไป
อ้าว
ที่เขาบอกว่าร่วมงานกับแฟนเก่าแต่ปานก็คือ
ทำได้ด้วยเหรอ
ข้าม
เอาจะปังไงมันจะปังไงเพื่อ
เรียงมาเลยนะเรียงมาเลยเรียง
หรือว่า
ข้าม
เราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แต่ไม่ทุกคนขอเว้นวรรคไว้
ข้ามเอาเป็นว่าเราเป็นเพื่อนกับแท็กได้นะตอนนี้
อ๋อ เอาตอนนี้
โอเคชื่อเดียว
คืออย่าง
ชื่อเดียว
คือ ไม่รู้ดีกว่าคือเรา อยู่ๆมันก็ร่วมงานกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคนอื่นอ่ะ
ข้าม
อ่ะอย่างนี้
พี่
เดี๋ยวมันจะตอบประเด็นอื่นไงเอาที่คนเดียวพอ
แล้ว อะไรอย่างนี้จะเอาหอมรับแขกกลับมาเพื่อจะมารับแขกคนนี้ไหม
เออ
หอมรับแขกมันปิดซีซั่นไปแล้ว
อันนี้เป็นเทปพิเศษไงถ้ามันกระแสดีร่วมงานกับแฟนเก่าแล้วมันปัง
จริงๆร่วมงานได้เลยเพียงแต่เราแค่ยังไม่เจออะไรที่เหมาะสมแต่ถ้ามีอะไรเหมาะสมเราก็สามารถนึกถึงเขาแล้วก็เลือกเขามาร่วมงานได้ค่ะ
วันนั้นหลังรายการแล้วหลังจาก ปิดกล้องไปแล้วมีโอกาสได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหม
มันดึกแล้วค่ะก็เลยไม่ได้พูดคุยแต่ว่าแบบขอบคุณภรรยาเขาก็ทักทายอะค่ะ
แล้วถ่ายรูปคู่อันนี้คือเป็น moment ที่เราตั้งใจไหมแล้วก็ที่เห็นพี่หอมเขียนแคปชั่นดูน่ารักหลายๆคนก็แบบเข้ามาแบบดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมาอัดรายการกันหอมก็เลยถ่ายรูปคู่ไว้เป็นที่ระลึกว่าโอเคนะงานมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก
แต่แคปชั่นมันก็เป็นเหมือนเป็นการพูดถึงในอดีตที่เราปลดปล่อยคือมันเคลียร์ใจปัญหามันหมดแล้วเนาะ
ค่ะ หอมอยากให้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังโกรธใครสักคนหนึ่งอยู่ ไอการโกรธเราอาจจะเก็บเขาไว้ในใจว่าแบบ มันคาใจมันเป็นเรื่องกวนใจเรามันไม่ได้ปลดล็อกสักทีอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาหอมเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ
เออ
หอมว่าพอถึงเวลาวันหนึ่งที่เราโตขึ้นอะคำขอโทษอะมันพูดไม่ยากเลยเรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรดีกว่ามีศัตรู
ครับ
ค่ะ
แล้วมีงานติดต่อคุณมาอีกไหมครับหรือว่าเราต้องเป็นติดต่อเขาไปอีกคนเดียว
ต่อไปถ้าเกิดมีงานคู่ติดต่อมาทำไงหอม
รับได้หมดค่ะแต่ก็ดูกาลเทศะไม่ใช่ว่าวาเลนไทน์ติดต่อมาคู่กับแท็กอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็ไม่ใช่
เขามีแซวเรื่องความรักเราไหมครับ
หมายถึงตัวเขาเหรอคะ
พี่แท็กอ่ะ
ไม่อะค่ะ
เออ
เขาก็อยู่ในสคริปต์ค่ะ
เขามีแซวเราสวยขึ้นไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามีดาราท่านหนึ่งบอกว่าเรามีแฟนมีดารามาจีบเรา
อ่า
ใช่
ใครอะ
ไม่อ้วนรีเทิร์น เขาบอกว่ามีคนมาจีบเรา
เป็นคนในวงการก็พูดงี้
เราเชื่อคำพูดเขาเหรอ
เขาไปถึงแม่อ้วนรีเทิร์นเลยนะ
เขาเป็นแม่เรานะที่เราเคารพนะ
เราต้องรู้จักแม่อ้วนรีเทิร์นอย่างดีสิ
จะบอกว่าแม่โกหกเหรอ โอ้
โอ้โห
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ที่ยืนยันไม่มีเกี่ยวกับวาเลนไทน์นี่วาเลนไทน์ที่ย้ายหินนะมีช่อดอกไม้มานะ
ไม่มีค่ะ บาร์โฮส forever ค่ะ
โอ้ย
ไว้ปะฮบปะเฟอร์
แล้วกับพี่ป้องนี่เราไม่ต้องลุ้นแล้วหรือว่ายังไง
พี่ป้องมีลุ้นค่ะลุ้นได้
ลุ้นยังไงบ้างถ้าสื่อถ้าต้องเชียร์ถ้าคนจะต้องเชียร์ว่ากับพี่ป้อง
หอมว่ามีโอกาสค่ะเพราะว่า เวลาที่หอมเจอเขาแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ยังไง
สื่อได้มันสื่อได้
จับสัญญาณได้ชอบมาคลิกไลค์ตลอดแหละรูปอ่ะ
แสดงว่าสิ่งที่มันผ่านมา10 กว่าปีที่แล้วมันคือมันจะกลับมา
แล้วเราก็สวยก็คือแบบเขาจะมีความเอ็นดูหอมว่าบางทีมันเกินเพื่อนหรือเปล่า ไม่หรอกจริงๆเป็นเพื่อนกัน เจอกันแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะเราเคยคุยกันนะแบบถ้า40อ่ะเราไม่มีใครเรามาอยู่ด้วยกันไหม
แต่ส่วนมากความรักเขาก็เริ่มจากเพื่อนหมดเลยนะครับ
เนี่ยหอมถึงบอกว่ามันยังมีช่องอะไรนิดๆอ่ะเข้าใจป่ะและไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้า40เราไม่มีใครมาอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยมันคือประโยคที่มาจากปากผู้ชายนะ
แล้วเราไปเช็คเขายัง
หอมมีสิทธิ์คิดได้ใช่ไหมถ้าประโยคนี้หลุดจากปากเขา
แล้วพี่หอมไปเช็คเขาหรือยัง
ถ้าเกิดพี่ แล้ว
เช็คถามแล้วเขาก็บอกว่าไม่เอากันอยู่แล้วหมายว่าไม่เอาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แกงพูดหรือเปล่าเขินหรือเปล่าเอาเขินหรือเปล่า
อันนี้ อัน อันนี้ อันนี้พี่หอมหยอดเขาปะเนี่ยเอาดีๆตอนเวลาเจอหน้าเขาเราทำอย่างนี้ปะเนี่ย
มันสนิทกันมากค่ะ
เออ
สนิทกันแบบอุ้ยแต่ก่อนนี้เรียกกันหัวไปไหน
เออเออ
มีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วอยากสนิทถึงขั้นที่เราเรียกไหม
ไม่ค่ะมันรู้จักกันมากเกินไป
แล้วถ้าเชียร์มากๆมันจะมีการลื่นล้มให้เห็นไหมลื่นล้มกันแบบเอ๊ะ
เชียร์มากๆหรอเรายังมีสติกันอยู่อ่ะหอมว่าตราบใดที่ยังมีสติกันอยู่เราคิดว่าเราลองมองหาคนอื่นกันก่อน
เออ
เดี๋ยวสกรึบสกรึบ
เออ
ไปดื่มกันไหม
แต่แล้วตอนเนี้ยเราสวยขึ้นหน้าใหม่ขออนุญาตนับว่าหน้าใหม่แล้วไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคิดนานแสดงว่ามี
เออ
ไม่ก็
ดูมีพิรุธนะพี่หอม
เราก็ไม่รู้เราไม่รู้เขาพูดเล่นพูดจริงจีบนะครับจีบได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะมีคุยกี่คนครับรับมือ
ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเวลาเขาพูดมาเราไม่ได้ไปต่อ
อ้าว เออ
เอาแล้วคนที่เคยบอกว่าจะเจอ
เจอแล้วแต่ว่าไม่
เจอไปแล้ว กลับไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วด้วย
ปิวแล้ว
ไม่ได้ชอบเขา
อ่ะไม่งั้นหมอดูราคา10,000เนี่ยเขาจะบอกว่าจะเจอเมื่อไหร่
บอกว่าไม่เจอยังไม่เจอหาเงิน
อ่ะ
เจอตอนไหนครับ
ตอนนี้ไม่เห็น
เออ
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วก็เห็นว่าปีนี้เรื่องการขายของอะดีมากแล้วก็ให้ say goodbye วงการบันเทิงเลยนะ
เอ้า
มาพูดว่า say goodbye ได้เลยพูดอย่างนี้
แล้วพี่หอมจะเซไหมอ่ะ
ตอนนี้หอมก็ fade มาประมาณแบบ 90% แล้วนะคะไม่ได้เชื่ออะไรมากมาย
เออ พี่หอมขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับหน้าใหม่หลายๆคนบอกว่าจะหยุดได้หรือยังครับเพราะตอนนี้สวยแล้ว
ค่ะ ค่ะ เมื่อตายค่ะ
อ่า
ก็ยังมีก็ยังไม่
หอมพูดเล่นคือหอมอะเอาอะไรจริงได้บ้างวะ
เออ จริง
หน้าใหม่ยังนิสัยเดิมเลยอะ
ตัดยากเกินอ่ะ
แต่ตอนนี้สวยมาก
ตอนนี้เขาเหมือนลงตัวดีแล้วนะหอ
คือตอนนี้โอเคแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรอะค่ะมัน เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าหน้าหย่อนคล้อยหรืออะไรเดี๋ยวค่อยไปคิด
เออ
ในอนาคตอีกทีหนึ่ง
อันนี้เราไปขอที่ไปทำมาล่าสุดอะบินไปอันนี้คือเอาต้นแบบเอาแม่แบบไปไอ้อินดาราเกาหลีเลยเหรอ
ไม่ได้เอาเล็บอะไรไปเลยคือเพราะตะเวนไปก่อนรอบหนึ่งตะเวนถามคลินิกต่างๆว่าหน้าอย่างเงี้ยต้องทำอะไรเกาหลีส่วนใหญ่บอกให้ทุบหน้า เราก็เลยแบบทุบหน้าทุบหน้าก็เป็นผู้หญิงหน้าโหลเหมือนคนอื่นอยู่ดีเพราะหน้าไม่ได้แตกต่างอะไรงั้นส่องกระจกดูหน้ามีปัญหาอะไรมีปัญหาที่ตาอยากให้ตาโตแต่ตามีตาสองชั้นอยู่แล้วตาสองชั้นมากก็ไม่ชอบงั้นก็ดึง Endotine แล้วกันเจาะ4จุดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบส่องกล้องดึงหน้าผากขึ้นนิดนึงมันจะได้ตาโต แค่นั้นเองค่ะ
อ่ะคุณหมอมาถามอ่ะเมื่อกี้บอกจะออกจากวงการจริงเหรอ
หอมก็ fade มา 90% แล้วค่ะ
นี่คือ fade จริงๆตั้งใจทำงาน fade ออกจากวงการบันเทิง
ก็เชื่อหมอดู
ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีออกรายการหรือออกอะไรแล้วนะยังเก็บรายการไว้เฉพาะเป็นรายการที่เราเป็นพิธีกรประจำ Take Me Out มีรายการใหม่ขึ้นหอมกับหอย แล้วก็ ละครของเชนคือละครเนี่ยว่าจะไม่รับแต่เชนติดต่อมาให้เล่นบทเคอรี่ แล้วก็
ฝืนนะฝืนบทท้าทาย
มันท้าทาย
ท้าทาย
บทท้าทายเอ๊ะเขาเล่นยังไงนะ
อ่า
การเป็นเคอรี่เล่นยังไงแล้วก็รู้สึกว่าขอดูรายชื่อหน่อยมีใครบ้าง
มีใครบ้าง
เคอรี่มีใครบ้างแพทณปภา ตีชา
โอเค
ใบเฟิร์นพิมชนก เราก็ เราเกรดเดียวกับใบเฟิร์น
อ่ะ และแขกที่จะมาร่วมงานด้วยหมายถึงว่าคุณหนุ่มมีใครบ้าง
เต๋าสมชาย ก็เล่นเป็นเจ้าของบาร์
ไม่กลัวโดนลุกเหรอ
<laughs> แล้วก็เราไปถ่ายสถานที่อาบอบนวดจริงๆใช่ป่ะ คือทุกคนก็แต่งตัวแหละในอาชีพใน character ตีชาเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งเขาก็เปิดทำการนะแล้วก็มีคนมาถามตีชาว่าหนูเบอร์อะไรอะลูก
แสดงว่าที่พูดมาคือทุกคนตีบทตี
เหมือน โอ้โหตีบทแตก
อาจารย์นี่คือผลงานทิ้ง
แต่งตัวปุ๊บเหมือนปั๊บเลย
พี่หอมนะขออนุญาตถามอันนี้คือผลงานทิ้งทวนไหมหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เหมือนว่าเราจะ
หอมว่าไอ้ 10% ที่หอมเก็บไว้อะมันเป็นงานที่เรารู้สึกอยากทำมากกว่าค่ะว่าเราอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เสียดายใช่ไหม
ถ้ามีอะไรที่มันติดต่อแล้วมันน่าสนใจ
ก็อยาก
ก็อยากลองดู
แต่ถ้าแสดงว่างานละครเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วต่อจากนี้
แทบไม่มีค่ะเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะแต่ว่ามีละครเหมือนต่างประเทศติดต่อมา หอมว่าอันนี้มันท้าทาย
อันไหนที่ท้าทายก็จะรับแต่ว่า
ใช่ก็
รับแค่10%
ขอดูไปเรื่อยๆว่าcontact มันตกลงกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นดาราสาว10%
ไม่ค่อย
เป็นดาราสาว 10% ที่เหลือเป็นดาราชายเหรอยังไง
แต่ยังไม่เกษียณใช่ไหมยังไม่เกษียณใช่ไหม
ไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ยังไม่เกษียณ
ยังค่ะยังก็ ยัง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนแต่ธุรกิจมันดีหอมคิดว่าหอมโฟกัสทางธุรกิจไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
คิวยังสั่งได้อยู่เนอะ
เป้าหมายเรายังอยากได้เงิน100 ล้านอยู่ฉะนั้นหอมก็แค่เดินตามบันไดที่วางไว้ว่าบันไดไหนที่มันจะทำให้หอมหาเงินก้อนนี้ได้ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ยังได้สามกันอยู่เนอะ
อะไรนะคะ
ยังได้สามกันอยู่เนอะ
กับพี่ๆสื่อทุกคนนะคะไม่มีปฏิเสธอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าไม่ค่อยได้ตอบก็คือวิ่งหนีเลย
อ่า โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ